หยุดยาวแบบนี้หลายๆคนพาไปเที่ยวพาไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวกันนะครับกับงานเทศกาลชมทุ่งดอกกระเจียวบานที่จังหวัดชัยภูมิเรียกว่าหนึ่งปีเนี่ยมีครั้งเดียว แล้วก็เป็นแห่งเดียวของโลกด้วยนะครับนักท่องเที่ยวไปเที่ยววันหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นหมื่นๆคนนะฮะเรียกว่าตลอดสามเดือนเต็มจากนี้ไปจนถึงประมาณสิ้นเดือนกันยายนนะฮะเรียกว่าตั้งแต่ฤดูฝนไปถึงต้นหนาวแหละ
อืม
นะฮะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่มีเนื้อที่กว่าหกร้อยไร่ก็จะเต็มไปด้วยดอกกระเจียวที่กำลังเบ่งบานสุดลูกหูลูกตาแบบนี้นะคุณผู้ชมดูจากบรรยากาศของภาพช่วงเช้าๆเนี่ยนะฮะจะมีสายหมอกอ่อนๆอยู่บนเทือกเขาพังเหยที่ระดับสูงกว่าน้ำทะเลประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะฮะเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ตามธรรมชาติที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะฮะวันหยุดยาวแบบนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวไปชมความงามของดอกกระเจียวไม่ต่ำกว่าวันละหมื่นคน
ค่ะ อืม
คือดอกกระเจียวเนี่ยนะฮะเป็นไม้ประจำถิ่นในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามคืออย่างที่บอกว่ามีแห่งเดียวในโลกแล้วหนึ่งปีบานหนึ่งครั้งปีนี้คาดว่าจะโรยนะฮะประมาณช่วงสิ้นเดือนกันยายนนะครับอีกจุดหนึ่งนักท่องเที่ยวก็จะไปถ่ายรูปบนบริเวณหน้าผาเป็นจุดหน้าผาสุดแผ่นดินอีสานชะง่อนหินเนี่ยจะยื่นออกไปแล้วก็จะไปข้ามไปยังเขต
ค่ะ
ภาคกลาง
อืม
แล้วก็ไปชมสวนหินล้านปีด้วยฮะมีหินรูปถ้วยฟีฟ่าหรือว่ามีหินมอ
ค่ะ
หำตั้ง
อ่าใช่มันเป็นชื่อแล้วแต่คนมอง
อ่าลักษณะจะคล้ายกับศิวลึงหรืออะไรก็ว่าไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านี้เป็นที่ชัยภูมิไปอีกที่หนึ่งที่จังหวัดบึงกาฬครับ เป็นจุดชมวิวหินสามวาฬนะครับอยู่ในโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
นี่
รูปร่างเนี่ยจะคล้ายกับวาฬพ่อแม่ลูกนะครับอยู่ในพื้นที่ศูนย์จัดการกลุ่มป่าสงวนแห่งชาติป่าดงดิบกะลาป่าภูสิงห์และป่าดงสีชมพูบ้านโนนไทรทองจังหวัดบึงกาฬเนื้อที่
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่นักท่องเที่ยวที่นี่ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนเหมือนกันนะฮะนอกจากนั้นก็จะมีจุดท่องเที่ยวอีกก็คือมีถ้ำฤาษีมีสร้างร้อยบ่อมีหินหัวช้างด้วยแล้วเรียกว่าจุดท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬหลายที่คนไปเที่ยวกันเยอะมากทำให้ร้านอาหารโรงแรมที่พักตอนนี้ก็เต็มเกือบทุกแห่งการท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ฟื้นขึ้นมาละ
ค่ะเริ่มฟื้นนะคะ